สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สองกับแปด สี่กับหก สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด ทุกตัวเริ่มต้นที่ศูนย์นะ สี่ก็สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด ไม่งั้นก็เอาศูนย์มาใส่ จะใส่หน้าหรือใส่ท้ายก็ได้เนาะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด เนาะ ต่อไปสามัคคี วี หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า หนึ่งสี่สอง สามหกศูนย์ สามหกสี่ แล้วก็หนึ่งสามห้า จับคู่ก็หนึ่งสี่กับสามหก หนึ่งสามกับสี่หกเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อสี่กับหกมาเหมือนกันนะคะ ต่างกัน สองกับแปด หนึ่งกับสามเนาะ ก็สามแปดหนึ่ง สองหนึ่งสามก็ได้เนาะ เรา วี ไอ พี เราเฉพาะกิจเราพัฒนาเด้อ สามัคคีกับสามัคคี วี นะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ เฮงเฮงค่ะ สวัสดีค่ะ